วันที่พี่ดำ Early Retire แล้วก็มาเล่นพระจริงจังอะตอนนั้นมีครอบครัวหรือยังฮะ
มีฮะก็แต่งงานแล้ว
แล้วภรรยาเขามีความคิดยังไงกับณตอนนั้นที่
เมื่อก่อนตอนที่ผมไปวันหยุดผมก็เข้าท่าพระจันทร์วันหยุดก็เข้าท่าพระจันทร์เขาก็บ่นเหมือนกัน
พระ อืม อืม อาครับครับ
แล้วพอตอน Early Retire ก็คุยกับเขาว่าผมจะออกแล้วนะผมจะไปเล่นพระอย่างเดียว
อืม อืม
เขาก็บอกแน่ใจนะ
อืม
ผมบอกแน่ใจ
ครับ
โอเค จบคุยกันสองคำจบ
เออ
ก็ออกมา
ก็แสดงว่าก็เข้าใจ
เข้าใจ
เข้าใจเพราะว่าอย่างเมื่อก่อนน่ะมันก็จะมีความคิดที่มันเฮ้ยขายพระกินมันจะดีเหรออย่างนั้นน่ะพ่อแม่ฝ่ายผู้หญิงหรืออะไรหรือเปล่าหรือพ่อแม่พี่ดำเองที่บ้าน
ใช่ ในยุคก่อน ฮะ
คิดอย่างนั้นหรือเปล่า
สมัยก่อนเนี่ยคิดอย่างนั้นกันแต่สมัยนี้ผมว่าไม่นะ
อืมๆๆๆ เขาคิดถึงขั้นว่าแบบเขา ด่าเขาดูถูกอะไรอย่างนั้นเลยไหม
สมัยก่อนนู้นนะใช่ใช่ใช่
สมัยก่อนน่ะครับ โอ้
ถ้าหากว่าขายผ้ากินอย่าไปคบมัน